ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์นกเงือกในอำเภออมก๋อยกำชับสร้างการรับรู้แก่ชาวบ้านเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างยั่งยืน วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าในเขตอำเภออมก๋อยอย่างใกล้ชิดหลังได้รับรายงานการพบนกเงือกหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า นกกก หรือ นกกาหัง ซึ่งเป็นหนึ่งในนกเงือกสายพันธุ์หายากที่บริเวณหมู่บ้านทีเนตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย โดยมีนายปรีชาพล ภูทวีนายอำเภออมก๋อย พร้อมด้วยนายครินทร์ฮิรันไกรลัส หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ปลัดอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกียน กำนันตำบลนาเกียน หัวหน้าหน่วยป้องกัน และพัฒนาป่าไม้อมก๋อยหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าอมก๋อย และเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนร่วมประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูล และแนวทางการอนุรักษ์ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกลุ่มนักดูนก และนักอนุรักษ์ได้เผยแพร่ภาพถ่ายของนกเงือกที่พบในพื้นที่ดังกล่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์
รายงาน
พร้อมแสดงความห่วงกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อแหล่งทำรัง และระบบนิเวศที่อยู่อาศัยของนกเงือก โดยเฉพาะต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีโพรงตามธรรมชาติ ซึ่งงอนกเงือกใช้เป็นที่ทำรังขณะเดียวกันก็พบว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีพฤติกรรมล่าสัตว์ และมีความเข้าใจในคุณค่าของสัตว์ป่า ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของชุมชนในด้านการอนุรักษ์ ในด้านการดำเนินงานของอำเภออมก๋อยขณะนี้ ได้มีการวางแผนจัดกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสัตว์ป่าให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและผู้นำชุมชน อาทิการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องระบบนิเวศ และความสำคัญของนกเงือก การจัดนิทรรศการเคลื่อนที่ในโรงเรียนและหมู่บ้าน การจัดเวทีเสวนาชุมชน รวมถึงการส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการสำรวจและเฝ้าระวังสัตว์ป่าด้วยตนเอง ด้านนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กำชับ ให้อำเภออมก๋อย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสร้างการรับรู้ในวงกว้าง โดยเฉพาะการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากการรบกวน หรือทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของนกเงือกไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าการตัดไม้ใหญ่ หรือการใช้พื้นที่เพาะปลูกโดยปราศจากแนวทางที่เหมาะสม พร้อมทั้งส่งเสริมให้ชุมชนร่วมเป็นเครือข่ายอนุรักษ์ธรรมชาติผ่านกิจกรรมที่ยั่งยืน นกเงือกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศ เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าไม้ หากเราทุกภาคส่วนร่วมมือกันดูแล
รายงาน
ก็จะสามารถรักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้ลูกหลานได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าว การลงพื้นที่ในครั้งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของจังหวัดเชียงใหม่ ในการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและชุมชนท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่อย่างสมดุลและยั่งยืน